สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พรกับไก่นะคะ เราก็มาจากสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุงนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่
สวนพ่อเฒ่าค่ะ
ครับ
ค่ะ เจ้าของสวนนะคะก็คือลุงเจือค่ะพื้นที่การเกษตรของลุงเนี่ยก็มีทั้งที่หมู่1ตำบลนาโนด
ครับ อ่าใช่
และที่เรานั่งอยู่ณปัจจุบันนี้ก็คือหมู่10ตำบลเขาชัยสนซึ่งเป็นรอยต่อ
ครับเป็น
ร้อย
กันนะคะทำไมถึงเรียกว่าสวนพ่อเฒ่าคะตรงนี้
อ่าครับ เพราะว่าผมทำการเกษตรแบบผสมผสานแบบสมัยโบราณคือถ้าเมื่อก่อนเขาเรียกว่าสวนพ่อเฒ่าคือสวนพ่อแก่สวนอะไร
ค่ะ
เอา
ลักษณะนั้น
สวนสำโรง
พ่อเฒ่านี่หมายถึงจะสมลมผสมผสานกันหมดเลย
ค่ะ
อืม
จะกินอะไรก็ได้กินไม่ว่าผลหมากรากไม้มีกินทุกฤดูกาล
อยากจะทราบนิดนึงค่ะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันมีสักประมาณกี่ไร่ได้คะ
ก็อยู่ที่ประมาณ5 ไร่แรกๆก็มาซื้อที่นา
ค่ะ
ทำการเกษตรในเรื่องทำนาด้วย
ค่ะ
อืม
ทำนาปลูกอ้อยเริ่มแรกผมก็ปลูกมะละกอ
ค่ะ
เรดเลดี้แล้วก็
อ่า
จากเรดเลดี้ก็มาเป็นกล้วยหอมทองกล้วยหอมทองแล้วทีนี้ผมก็สลับไปเรื่อย
ค่ะ
ค่ะ
ให้ได้พืชหลายๆอย่างที่มีกินตลอดคือผมจะเสริมส้มโอเข้าไป เสริมส้มโชกุนเข้าไปไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วอันไหนดีก็คัดเลือก
อืม
อ๋อ
ให้มันเป็นพืชยืนในแปลงนะครับตอนนี้ก็มีที่ว่ารายได้เกิดขึ้นจากการ
ค่ะ
ทำงานในแปลงนะครับก็มีมะนาว
ค่ะ
อ๋อ
มะพร้าว
อ่า
ส้มโอสละส่วนมากพืชผลที่ปลูกในแปลง
ลาว
ผมจะใช้ วิธีการที่ ทำพันธุ์เองคือคัดสายพันธุ์แล้วก็มาดำเนินการในการปลูก
ขยาย
ขยายพันธุ์
ขยายปลูกแบ่งคนอื่นแบ่งขายว่ากันไป
สามารถเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้แบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนเกษตรกรด้วยกันนะคะสวนแห่งนี้ค่ะจริงๆแล้วไฟฟ้าตรงนี้มาไม่ถึง
ครับ ครับ ก็ใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์ก็ใช้ตั้งแต่เริ่มที่ว่ามีที่พักในสวนมีกระหน่ำมีอะไรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ แสงสว่าง
อืม
ดูทีวีต้มน้ำร้อน
ค่ะ
สูบน้ำครบวงจรครับ
อ๋อก็คือใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ทั้งหมด
ใช้พลังงานแสงอาทิตย์
ระบบน้ำตรงนี้คือเราใช้ระบบน้ำแบบ
มีบ่อไว้กักตุนน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งดึงน้ำจาก เหมืองขวายข้างหน้านะครับแล้วก็ข้างหลังก็มีเหมืองไส้ไก่ ผมก็ฝังท่อไว้ประมาณ3 นิ้วใต้กันนา
ค่ะ
มาลงแปลงนี้
ข้างหน้านี้เนี่ยเป็นสละเนาะสายพันธุ์อะไรคะลุง
สระ สุมาลี
สละสุมาล
อืมี
เดี๋ยวเราก็จะพาไปชมของจริงกันภายในสวนนะคะเดี๋ยวก็
ส่วน
คงต้องรบกวนให้ลุงเจือช่วยพานำทีมงานเที่ยวใน
อืม
ครับส้มโอตรงนี้เป็น
สวนนะ
เพื่อ ต้องการขายพันธุ์นะครับเวลาใครสั่งก็จะ กิ่งตอนจากนี้จากต้นส้มโอ
ข้อดีของการใช้ปลูกปล้องแบบปล้องบ่อแบบนี้ล่ะคะน้าเจีย
มันควบคุมระบบที่ว่าเรากะว่าจะให้เป็นช่วงไหนได้
ก็คือรูปแบบการเกษตรของเราตรงกับ
ตรงกับ
ในเรื่องหลักของทฤษฎีใหม่เนาะ
ตรงกับ
ค่ะ
ทฤษฎีใหม่
มีการปลูกข้าวมีการที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัยครบวงจร
มีไม้ผลไม้ยืนต้นมีเลี้ยงสัตว์นะคะ
แล้วก็มีที่
เลี้ยงสัตว์ก็มี
มีปลูกผักสวนครัวตรงนี้เป็นศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดิน
อยู่ ค่ะ
ก็คือที่ทราบนี่ก็คือลุงเจือก็คือเป็นหมอดินของตำบลนาโหนดด้วย
ใช่ใช่
นะคะ
ที่มีป้ายมีเบอร์อันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นวันที่เราผสมเกสร เราจะได้รู้ว่าเราสามารถตัดได้ช่วงไหนอันนี้มันจะประมาณ8 เดือนก็ตัดได้นะครับแล้วรสชาติจะเข้มหวานเวลา
อืม อืม
ลมมาหลายด้านที่มันอยู่กลางทุ่งนามันจะได้ ดันกัน
อืม
มาจากฝั่งนู้นมันก็จะช่วยไม่ให้ล้ม
ก็คือ
ค่ะอืม
นอกจากป้องกันการปนเปื้อนจากดินแล้วนะคะยังป้องกันเวลา
ใช่ ต้นด้วย
มีกระแสลมช่
ลมโยกลมโยก
อ่า
วยในการยึดลำต้น
โอเคค่ะแล้วก็ส่วนนี้ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
100%
เราก็คงจะทราบกันแล้วนะคะว่าการทำเกษตรแบบผสมผสานเนี่ยถือเป็นภูมิคุ้มกันอย่างหนึ่งนะคะสำหรับให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้ตลอดไม่ว่าวิกฤตเศรษฐกิจจะเป็นแบบไหนนะคะ
ถ้าเราทำแบบผสมผสานมันจะได้มีกินมีตลอดปีนะครับไม่ขาดคือขาดอย่างหนึ่งต้องได้กินอีกอย่างหนึ่งมีตลอด
วันนี้เราก็คงต้องขอลากันเพียงแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สละเมืองลุง
มีคุณภาพ
มีคุณภาพ
ผลใหญ่
ผลใหญ่เนื้อหนา
เนื้อหนา หอมหวาน
หอมหวานตาลอร่อย